สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ มาดูราคาทองก่อนที่สมาคมจะเปิดตลาดเช้านี้กันว่า วันนี้จะเคลื่อนที่ไปในทิศทางไหนนะครับ เราก็มาดูกัน เริ่มจากราคาสมาคมที่เปิดตลาดจากเมื่อวานก่อนเอาต้องเรียนก่อนว่าวันนี้เนี่ยตลาดโคเมกโลกเนี่ยเขาปิดนะครับ เนื่องจากเนื่องจากว่าเป็นวัน Good Friday เขานะครับ หรือวันศุกร์ประเสริฐนะครับ ในวันนี้นะครับ เป็นวันสำคัญทางศาสนาคริสต์นะครับ วันนี้ก็เริ่มจากเมื่อวานนะครับ เวลา เก้าโมงครึ่งเนี่ยสมาคมเนี่ยเปิดตลาดก็ปรับบวกขึ้นมาเลย สามร้อย บาท ราคาทองคำแท่งนะครับ เปิดตลาดที่ สองหมื่นห้าพันสามร้อย ครับ และรับซื้อคืน สองหมื่นห้าพันสองร้อย ครับ ในขณะที่ทองรูปพรรณเนี่ยขายออกที่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ครับ และรับซื้อคืน สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ค่าเงินบาทเนี่ยทรงตัวอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสองห้า นะครับ โดยขณะที่สปอตโกโลกเนี่ยเคลื่อนที่อยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบจุดห้า เหรียญนะครับ ในเวลา สิบ โมงเนี่ยสมาคมมีการปรับราคาขึ้นมา ห้าสิบ บาทนะครับ ราคาทองคำแท่งเนี่ยขายออกที่ สองหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ และรับซื้อคืน สองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ ในขณะที่ทองรูปพรรณเนี่ยขายออกที่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ ครับ และรับซื้อคืน สองหมื่นสี่พันแปดร้อยหนึ่ง บาทนะครับ ค่าเงินบาทปรับตัวอ่อนค่าขึ้นมาเป็น สามสิบเอ็ดจุดสามศูนย์ นะครับ สปอตโกเนี่ยปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสองจุดห้า เหรียญนะครับ ในขณะที่ช่วงเที่ยงครึ่งนะครับ สมาคมได้ปรับราคาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ห้าสิบ บาทนะครับ ขายออกที่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย ครับ และรับซื้อคืน สองหมื่นห้าพันสามร้อย ครับ ทองรูปพรรณขายออก สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ครับ และรับซื้อคืน สองหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด บาทครับ ค่าเงินบาทยังคงทรงตัวที่เดิมที่ สามสิบเอ็ดจุดสามศูนย์ นะครับ และสปอตโกโลกปรับตัวขึ้นมาอีกเล็กน้อยครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ เหรียญครับ และในช่วงบ่าย สองโมงสิบเก้า นาทีเนี่ย สมาคมได้มีการปรับราคาขายออกเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบ บาทนะครับ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับ และรับซื้อคืน สองหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ ครับ ในขณะที่ทองรูปพรรณเนี่ย ราคาขายออกอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับ และรับซื้อคืน สองหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบสอง บาทครับ ค่าเงินบาทอ่อนค่าขึ้นมาที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดสามสาม นะครับ และสปอตโกโลก็ปรับตัวทะยานขึ้นมาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดจุดห้า เหรียญด้วย คราวนี้มาดูกันว่าราคาทองในวันนี้เปิดตลาดน่าจะมีโอกาสเปิดบวกขึ้นมานะครับ มาดูกันราคาทองคำ เก้าหกห้า นะครับ ตอนนี้ทรงตัวบริเวณ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ในตอนนี้นะครับ ก็วันนี้ให้แนวรับสำคัญสำคัญไว้ที่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง สองหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบ ครับ น่าจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้ในวันนี้นะ เนื่องจากตลาดโคเมกเขาปิด แต่สิ่งที่เราจะคุยกันในตอนนี้คือ แล้วถ้าหากว่าเปิดเช้าวันจันทร์เหรอน้องก๊อฟ ถ้าวันนี้เขาปิดเนี่ย ก็เป็นแบบนี้นะครับ เพราะคืนนี้มีการประกาศตัวเลขด้วย เดี๋ยวจะเราจะว่ากันในคลิปถัดไปนะครับ แนวรับถัดมาวันนี้จะให้ทองคำ เก้าหกห้า ไว้ที่ สองหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบ จะเป็นแนวรับถัดมาครับ แนวต้าน สองหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบ คือเขาจะมีโอกาสปรับตัวลงจากกรอบใดกรอบหนึ่งในนี้นะครับ จะ สองหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบ หรือ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็ได้ กรอบใดกรอบหนึ่งเนี่ยแหละ แต่มีแนวต้านที่สำคัญคือ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บริเวณนี้ที่เคยเป็นจุดเดิมที่เคยทุบลงมานะครับ และแนวต้านที่สำคัญมาก สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในขณะที่ indicator เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมาแบบนี้เนี่ย ถ้ามีแรงซื้อส่งไม่พอโอกาสที่จะพักตัวลงมีนะครับ เนื่องจากว่าเขาพักแล้วไม่หลุด ก็มีการปรับตัวขึ้นมา ต้องดูว่าจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางใดนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ spot gold โลกนะครับ ทั้งชุดนี้ราคาตอนนี้ปิดตลาด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ครับ ให้ความสำคัญกับแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ครับ ต้องดูว่าภายในวันนี้เนี่ยไม่น่าจะเคลื่อนที่มากนักหรอกครับ แต่เช้าวันจันทร์ตอนตอนตีห้าเนี่ยน่าจะขยับอย่างแรงแน่นอน ให้ความสำคัญกับรับถัดไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก เหรียญครับ แต่ด้วยที่ indicator เขามีการปรับตัวขึ้นแบบนี้และยังเป็นสัญญาณซื้ออยู่แม้แต่ในตอนนี้นะครับ ถ้ายังไม่มีการตัดลงก็ยังไม่ลงนะครับ โอกาสที่จะขึ้นไปถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด เหรียญมีครับ ยังไงก็ราคาปรับตัวขึ้นมาก็ให้ระวังการปรับตัวลงแบบนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ก็จบแล้วสำหรับเช้านี้ ขอให้โชคดีเป็นของพี่ๆทุกท่านแล้วเราพบกันในคลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ